สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เราก็มาดูไม้แหย่ๆนะครับ ไม้แหย่ๆเป็นไม้มงคลนะครับ เป็นไม้มงคลที่หลายท่านปลูกนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ไม้แหย่ๆมีนะครับ ก็คือเรื่องโชคเรื่องลาภนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่1นะครับ วันที่1มีนาคม 2564 นะครับ นี่เรามาชมดูนะครับ ไม้แย่ๆของเรานะครับปลูกมานะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่เราเข้ามาชมก็สิ่งที่ประหลาดใจคือจ้องดูที่ใบนะครับจ้องดูที่ใบนะครับจ้องดูที่ใบนะครับ นี่เราจะซูมให้ดูนะครับ ซูมให้ดูนะครับ ที่ใบนะครับ ดูที่ใบนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่ใบนะครับ จ้องที่ใบนะครับ จ้องที่ใบนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ปลดหนี้ปลดสินนะครับปลดหนี้ปลดสินพรุ่งนี้นะครับถ้าใครติดตามก็จัดได้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับที่ใบนะครับ ไม้แย่ๆนะครับ ไม้แย่ๆนะครับ นี่แล้วปลูกก็มีอยู่1 2 3 4 5นะครับ5กระถางนะครับ5กระถางครับ วันนี้ก็โชคลาภก็จะขึ้นจากใบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ใบนี้นะครับ ไม้แย่ๆนะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้ครับ โชคลาภเป็นของท่านแล้วครับ ตอนนี้ถ้าใครต้องการปลดหนี้ปลดสินนะครับ จัดได้เลยนะครับ จัดหนักได้เลยนะครับ ขอให้ท่านจงโชคดีนะครับปลดหนี้ปลดสินพรุ่งนี้นะครับ อนุโมทามิ สวัสดีครับ